Terrifying, it's terrifying.
ไฮโยก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง วัง KaiNoi ก็คือว่า ผมอยากจะแจ้งทุกคนว่า อาทิตย์นี้ผมจะไม่มีคลิปลงนะ เพราะว่าไอ้เรื่องแก้โลผมแบบ <laughs> ผมน่าจะพูดหลายคลิปแล้วแหละไอ้เรื่องแก้โลเนี่ยผมก็แก้แหละ <laughs> แต่ก็แก้ก็ค่อยๆทำเว้ยแต่อาทิตย์นี้จะจริงจังละ ก็พอดีว่ามันมีเรื่องเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหน่อยนะทุกคน ก็อยากแจ้งทุกคนว่าอาทิตย์นี้จะไม่มีคลิปลงนะ แต่ว่าถ้าอาทิตย์นี้ผมแก้รอเสร็จไวก็ผมจะมานั่งอัดคลิปตัดคลิปลงให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะ ก็มันก็คงไม่ได้อะไรมากสำหรับขาจรนะทุกคนขาจรที่เข้ามาดูช่องเรา <laughs> แต่ว่าสำหรับขาประจำที่มาดูช่องเรานะก็นั่นแหละก็จะพูดอะไรอ่ะ <laughs> นั่นแหละ ก็คือว่าอาทิตย์นี้จะไม่มีคลิปลงก็ไอ้ยอย่าเพิ่งหายไปไหนนะทุกคน ก็คือผมคิดว่าถ้าเราไม่ลงคลิปมันจะมีคนดูที่หายไปหรือเปล่านะ ก็อย่าเพิ่งหายไปนะทุกคนอยู่ด้วยกันก่อน <laughs> ก็ถือว่า EP นี้มานั่งจับเข่าคุยกันนะ ก็สำหรับเรื่องบาวยมทูตนะ เรื่องเกียร์นะ ก็ผมไม่รู้จะแนะนำยังไงดี เพราะว่าเรื่องเกียร์บาวยมทูตผมก็ไม่ได้ศึกษาขนาดนั้น แต่ว่าสำหรับผมนะสำหรับตัวผมนะ ถ้าคนที่อยากได้คำแนะนำจากตัวผมนะมันจะถูกหรือว่าผิดก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะทุกคนก็ขอประทานโทษไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกเรื่องเกียร์นะ จะขอเล่น stage พิเศษจบก่อนละกันนะทุกคน คลิปนี้ขอไม่ตัดอะไรเยอะนะ เพราะว่ารีบนิดนึงนะทุกคน ก็เรื่องแก้รอผมเหลืออีกแค่3ตัวนะทุกคน ถ้า3ตัวนี้ผมแก้ได้ไวผมจะรีบมาอัดคลิปให้ทุกคนดูเลย ประมาณนั้น ก็จริงๆมันก็มีคลิปนึงแหละ มีคลิปอยู่หลายคลิปนึงแต่ว่าผมยังไม่ได้ตัดนะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาตัดนะช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งเลยสำหรับผมก็ ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อไหมแต่ EP นี้ผมขอมานั่งบ่นแล้วกัน ขอตั้งชื่อนี้ว่า ขอตั้งชื่อช่วงนี้ว่าจับเข่าคุยกัน <laughs> จับเข่าคุยกับ KaiNoi <laughs> ก็เรื่องเกียร์ของบาวยมทูตนะทุกคนสำหรับตัวผมนะ มันเป็นทางด้านแทงใช่ปะล่ะ แทงแต่ buff มันก็ค่อนข้างดีนะ ก็ผมจะแบ่งออกเป็นสองแบบแล้วกันนะทุกคน อ่ะฮะ ถ้าเป็นแทงก็ใส่ค้อนแทงไป แล้วก็พลังชีวิต ถ้าแบบมีค้อนแทงดีๆ ก็แนะนำว่าพลังชีวิต300ขึ้นไปนะทุกคน 300ขึ้นไปนะ หรือไม่ถ้าอยากเป็นออก skill เลย อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ว่าถ้าอยากได้ออก skill แบบดีๆเลยออกแบบเอา skill เน้นๆเลยอ่ะต้องการแค่ skill อ่ะ ก็แนะนำเป็นธนูนะทุกคน ธนูปล่อย skill แต่ว่าถ้าให้แนะนำจริงๆ แนะนำเป็นค้อนดีกว่า แนะนำว่าค้อนพลังชีวิต300บวกนะทุกคน300บวกบวก300ขึ้นไปนะกำลังดี แล้วก็ช่องกลางขอแนะนำเป็นรองเท้านะรองเท้าลีโอนาร์ดเลย แล้วก็ไอความสามารถพิเศษเนี่ย ถ้าทุกคนมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอสมุดอันเนี้ยไอคัมภีร์อันเนี้ยคัมภีร์ผมจะเรียกว่าคัมภีร์แล้วกันนะ ก็ถ้าทุกคนมีคัมภีร์เยอะๆก็แนะนำไปสุ่มให้ได้เป็นพลังชีวิต400ขึ้นไปนะ400แหละ400ก็ค่อนข้างยากแล้วทุกคน ผมนั่งสุ่มเป็นพันอ่ะใน ID หลักอ่ะกว่าจะได้ก็แนะนำเป็นพลังชีวิต อย่างน้อยขอสัก300 350แล้วกันอ่ะฮะ สัก350ขึ้นไปนะทุกคน เพราะว่าถ้าไอความสามารถพิเศษเราต่ำกว่าไอค้อนเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ความสามารถของมันได้นะ หรือใช้ได้วะจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็แนะนำว่า300ขึ้นไปนะถ้าได้400จะดีมากเลยนะทุกคน ถ้าเหลือก็สุ่มให้ได้เลยกัน แต่ถ้าจะใช้เป็นรองเท้าปีกเมฆก็ได้นะรองเท้ารถแร่ก็ได้ เพราะว่าตัวปลาก็ค่อนข้างกินแร่เหมือนกันนะ ถ้าไม่ใช้รถแร่เลย หรือจะเป็นเกียร์ลีโอนาร์ดแต่สลับเป็นช่องความสามารถพิเศษเป็นรถแร่ก็ได้เหมือนกันนะทุกคนหรือใช้ปีกเมฆไปเลยก็ได้นะประมาณนี้ แล้วก็ช่องสุดท้ายเลยก็แนะนำเป็นกระเป๋าออก skill เลยนะทุกคนสำหรับตัวผมนะ แล้วแต่ทุกคนเลย แล้วแต่ทุกคนคิดว่าเหมาะนะเหมาะกับทีมของทุกคน ทุกคนก็เอาตามที่ทุกคนชอบ ทุกคนถนัดนะทุกคน แต่ว่าสำหรับผมผมจะจัดเป็นประมาณนี้ก็นั่นแหละ ก็แค่นี้นะ <laughs> ก็พอดีว่ามีคนถามเข้ามานะทุกคนผมก็รับปากไว้แล้วด้วยไงว่าจะมาบอก จะอันนี้ก็ไม่ได้ก็เลยอัดคลิปบอกไปเลยแล้วกันนะ ก็คือตอนแรกตั้งใจว่าจะพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์แหละแต่ว่ากลัวเขาไม่เข้าใจไง <laughs> ก็นั่นแหละ ก็ถ้าใครมี เกียร์ที่คิดว่าเหมาะสมกว่านี้นะทุกคน อันนี้มันเป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผมนะ ถ้าทุกคนคิดว่าเหมาะสมกว่านี้ก็ แนะนำไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะทุกคน เผื่อว่าคนที่เขาอาจจะ ไม่รู้ว่าจะใส่เกียร์ยังไงดีก็เขาก็จะได้ไปปรับใช้ในแบบของเขานะ เฮ้ยคลิปนี้มันมีสาระเกินไปแล้วไหมเนี่ย <laughs> ก็ เราก็มานั่งคุยเล่นกันไปนะทุกคนก็ อยากให้ทุกคนมาคอมเมนต์เล่นๆกันได้คุยเล่นได้เสมอนะเพราะว่าผมเหงา คอมเมนต์มาคุยกันเล่นหน่อยก็ได้ <laughs> หรือไม่ก็สาระไปเลยก็สาระเลยก็ได้นะทุกคน แล้วเราจะชนะปะเนี่ย <laughs> ก็คือตอนนี้ก็คิดว่าจะปั้นเป็นบายมทูตร่าง hyper นะก็ คงไม่ใช่เร็วๆนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวขอจบเป็นอาทิตย์นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะมา นั่งหา พวกตัวใน stage จุติเพื่อนำมาทำเป็นร่าง hyper นะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้เพราะว่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ เพราะว่าไอตัวจาก stage จุตินี้มันต้องใช้เวลาในการ AFK ประมาณนั้นนะทุกคน ก็ ขอย้ำอีกทีอย่าเพิ่งหายกันไปนะอยู่ด้วยกันก่อน แล้วก็ไอ เรื่อง ทีม P100 เนี่ย ใน ซีรีส์100วันก็พอดีว่าไปเอาไอตัวนี้มาแล้วนะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปหลังจากหมดอาทิตย์นี้หรือหลังจากที่ผมแก้รอเสร็จก็จะเป็นคลิปที่หาตัวนี้นะทุกคน ประมาณนี้ ก็มันก็ดองคลิปนี้ไว้แหละ ดองคลิปซีรีส์100วันไว้นะก็ หลังจากแก้รอเสร็จผมจะรีบตัดและเอามาลงให้ทุกคนเลยนะฮะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนก็นั่งคุยเล่นกันไป <laughs> ได้เปื่อย เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ไง <laughs> อยากให้ทุกคนรู้แล้วก็อย่าเพิ่งหายไป มันกังวลนะเว้ยว่าถ้าเราไม่ลงคลิปทุกคนจะยังดูเราอยู่ไหมตอนเราทำมันกังวลนิดนึง ก็ไม่อยากหายไปแบบหายไปเลยนะอยากให้รู้ว่าทำไมเราถึงหายไปอยู่ๆก็หายไปเลยก็ไม่ใช่ แล้วก็มาบอกเหตุผลก่อนละกัน เรื่องแก้รอนี้เพราะว่า ผมจะเอาโควต้าเลี้ยงต่อนะทุกคน ผมต้องการโควต้านั่นเองก็พอดีว่าผมพลาดโควต้าเทคนิคไปแล้วเพราะว่าแก้รอไม่ทันก็ค่อนข้างเสียใจเลย แต่ว่าผมอาจจะไปทางด้านอาชีวะ ก็ต้องรีบแก้รอหน่อยละ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะ แล้วก็โปรดเข้าใจว่าทำไมผมไม่ลงคลิปเลยช่วงนี้ก็ขอโทษครับผม แล้วก็เรื่องบอส raid นะอาทิตย์นี้ก็ค่อนข้างจะมาทรงดีนิดนึงนะ ก็ไม่รู้ว่าจะถึงเวล51ไหม เพราะว่าจะพูดยังไงดี ช่วงเดือนเนี้ย guild raid เราทุกตัวไม่แตะเวล51เลยสักตัว โอ้โห ค่อนข้างที่จะแย่นิดนึง ก็ไม่เป็นไรนะ ก็คนในกิลด์เขาคงพยายามสุดแล้ว ผมก็จะไม่ได้ว่าอะไรมากนะ เพราะว่าเข้าใจแหละว่ามันก็ตีค่อนข้างยากนะ แต่ก็ถ้าใครอยู่ในกิลด์ผมก็ช่วยกันตีหน่อย <laughs> ช่วยกันตีหน่อยอยากให้มันถึงเวล51เพราะว่าทรัพยากรพวกเนี้ยไอ้พวกเพชรกิลด์ไอ้พวกเกียร์กล่องสุ่มเกียร์ก็ผู้เล่นใหม่เขาก็จะได้มีเกียร์ฟรีใช้นะทุกคนมันก็สำคัญนะไอ้เรื่องเกียร์เนี่ยช่วงเริ่มเกมก็สำคัญเลย มีตัวเปล่าๆขาดเกียร์ก็เหมือนขาดพลังไปครึ่งนึงแล้วอะทุกคนอะไรประมาณเนี้ยถึงเกียร์มันจะไม่ได้ดีมากแต่ช่วงเริ่มเกมมันก็ใช้ได้แล้วก็สำคัญเลยนะถ้าแบบไม่ได้เติมหนักๆอะแบบแบบสายฟรีเงี้ยผมเชื่อว่าเกมนี้สายฟรีน่าจะมีเยอะอยู่พอสมควรนะผมไม่ได้ว่าทุกคนนะไม่จำเป็นว่าต้องไปเติมนะทุกคนเกมนี้มันเล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆเราก็เก่งได้นะทุกคนเราเน้นว่าเราเล่นบ่อยๆนะทุกคนเล่นบ่อยๆสม่ำเสมอนะเราก็เก่งได้เหมือนกันไม่จำเป็นว่าต้องเติมนะถึงเราเติมไปเราได้รูบี้มาถ้าเราดวงไม่ดีเราก็เกลือเหมือนกันหรือถ้าแบบเราไม่เติมเราดวงดีเราก็สุ่มได้เหมือนกันนะอะไรประมาณนั้นนะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นใหม่นะทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นเก่าที่กำลังเล่นอยู่นะทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะก็อยู่กับผมไปนานๆนะทุกคน ก็คือผมจะบอกอีกเรื่องช่วงนี้ผมติดเกมอาร์คมากเลยตอนแรกว่าจะไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นยังไงก็จะไม่เล่นสุดท้ายพอเล่นโอ้โหแม่งสนุกว่ะ <laughs> ติดมากเลยตอนเนี้ยติดงอมแงมเลยก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมอัดเกมอาร์คลงมันจะน่าสนใจไหมแต่ก็ไม่เอาดีกว่านะโอเคเราเล่นเสร็จทุกอย่างแล้วนะวันนี้ มา <laughs> จับเข่าคุยกันต่อ มันจะน่าสนใจไหม แต่ก็แบบ มันก็ค่อนข้างยากนะ ถ้าแบบเกม ARK มันยากกว่า LINErangers อีกนะ ผมคิดว่า LINErangers ผมยังยากแล้ว ถ้าเป็นเกม ARK นี่น่าจะยากกว่านี้เยอะเลย อะไรประมาณนี้ แล้วก็มันก็คงต้องอัดนานเป็นชั่วโมงเลยนะทุกคน ถ้าเป็น ARK ก็นั่นแหละทุกคน ก็น่าจะมีแค่นี้แหละทุกคน ก็ไม่มีอะไรมาก เราแค่มานั่งจับเข่าคุยกันเล่น คอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆนะทุกคน ผมอยากตอบคอมเมนต์มากเลย ก็นั่นแหละทุกคน คลิปนี้มีแค่นี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามให้กับช่องวัง KaiNoi ด้วยนะฮะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนคลิปนี้มีแค่นี้ละ ไปละ บาย เจอกันคลิปต่อไปฮะ เจอกันหลังแก้โลฮะ <laughs> บาย